สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่เกม The First Descendant ครับ และวันนี้ฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ drop item ครับที่แตกต่างไปจากกิจกรรมที่ผ่านมาที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมไป ดูนะฮะในรอบนี้ครับจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ มีไอเทมครับที่ drop ครับ จะมีลักษณะคล้ายกับการที่เราจะไปลงบอสครับแต่ว่า ความสามารถของบอสเนี่ยก็จะ drop แล้วก็จะมีความสามารถที่แตกต่างไปจากบอสที่ อยู่ในแผนที่หลักครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ครับจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Void Mission นั่นเองครับ ซึ่ง Void Mission เนี่ยจะมี ทั้งหมดนะ ทุกแผนที่เลยครับในแต่ละแผนที่นั่นเองฮะซึ่งจะเรียกว่า Void Mission นั่นเองครับ Void Mission เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่นำ Amorphous Material ครับ ที่ มีความแตกต่าง จากดันเจียนปกตินั่นเองฮะ การที่เราจะไปลง Void Mission ได้นะครับเราจะต้องมี Amorphous Material ที่ drop มาจากทางด้านซ้ายมือครับมาดูตรงนี้ ที่ผมจะ พาไปดูครับจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Zone Recon Mission นั่นเองครับ โดย Zone Recon Mission ตรงนี้นะครับจะ drop Amorphous Material Pattern ที่แตกต่างไปจากดันเจียนปกติที่เราได้ลงกันซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปลง ดันเจียนนะครับ ปกติเนี่ยจะ drop เป็น Amorphous Material ที่มีลักษณะแตกต่างไปจาก กิจกรรมที่ชื่อว่า Zone Recon Mission นั่นเองครับ การที่เราจะไปลง Void Mission ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปก็คือสิ่งแรกเลยก็จะเป็น Inorganic Void Shard ครับ แล้วก็ Organic Void Shard ซึ่ง ไอเทมทั้งสองส่วนนี้ครับเราสามารถไปหา ได้จาก การที่เราไปลงกิจกรรมครับ ที่เรียกว่า Void Mission นั่นเองฮะ เห็นไหมจะมี Void Mission เหมือนกันนะจะมีลักษณะสองรูปแบบจะเป็น Void Mission ที่เป็นลักษณะของ Void Fragment ซึ่ง Void Fragment เนี่ยก็จะมี ธาตุที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดในคลิปที่ถัดๆไปนั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับก่อนที่เราจะไปลง Void Fusion ได้เนี่ย เราจะต้องลง Void Fragment กันก่อนเพื่อที่จะเอา Material ครับหรือว่าวัตถุดิบที่เราจะสามารถเอาไปลงกับ Void Fusion นั่นเองอย่า หลงนะครับเพราะว่า Void Fragment กับ Void Fusion จะไม่เหมือนกันแต่ว่าหัวข้อหลักจะเป็น Void Mission เหมือนกันนะ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะพาไปดูทั้ง สอง ส่วนครับในส่วนแรก ก็จะเป็นโดยการที่เราจะไปเอา Amorphous Material เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาก่อน แล้วก็เราถึงจะไปกิจกรรมที่เรียกว่า Void Fusion นั่นเองฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนครับลักษณะของกิจกรรมตรงนี้ครับ ที่เราจะไปหา วัตถุดิบหรือว่า Material ที่เรียกว่า Amorphous Material นั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับลักษณะของ Amorphous Material เนี่ยจะมีความแตกต่างครับ จากดันเจี้ยนปกติแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการแลกแล้วก็ขั้นตอนในการที่จะไปลงกิจกรรมครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับในวันนี้ฮะ โดยในวันนี้ครับก็จะพาไปดูในส่วนของ Void Fusion ของแผนที่ Kingston นั่นเองซึ่งเป็นแผนที่แรกสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นในช่วงแรกนั่นเองฮะ เป็นกิจกรรมที่แนะนำอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ drop item ครับค่อนข้างดีแล้วก็ มีไอเทมที่เอามาแลกเนี่ยก็จะแตกต่างกับการที่เอา Amorphous Material ไปแลกกับบอสในแผนที่หลักเหมือนกันแหละครับ โอเคครับเราก็ได้มาสู่แผนที่ที่เรียกว่า Kingston กันแล้วครับเรากำลังเดินทางไป อยู่ในกิจกรรมที่เราจะไป drop Amorphous Material นะครับ ที่เรียกว่า Zone Recon Mission นั่นเองฮะโดย Zone Recon Mission ตรงนี้ครับจะเป็น Zone Recon ที่เรียกว่า Fallen Theater Vulgus Strategic Outpost นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้ โดยตรงนี้ครับจะเป็น คล้ายๆกับ mini event นะที่ ใช้ในการเคลียร์ monster ก็คือพยายามเคลียร์เสาให้หมดครับตรงนี้ นี่ครับ เคลียร์เสาให้หมดเลยครับตรงนี้ฮะ แล้วก็จะมีบอสที่เกิดออกมาครับ หลังจากที่เราได้เคลียร์ไปแล้วเห็นไหม เราจะได้ Amorphous Material มาครับ ซึ่งจะสามารถเอาไปแลกกับ Void Mission ได้ครับ ซึ่ง Void Mission เนี่ยก็จะเป็น Void Mission ที่มี สอง ส่วนด้วยกัน ซึ่งก่อนที่เราจะไปที่ Void Fusion ได้เนี่ย เราจะต้องหา Material กันก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น Inorganic Void Shard ต่างๆครับ เพื่อที่จะได้เอาไปแลกกับ Void Fusion Reactor นั่นเองครับ นี่คือวิธีการที่เราจะไปแลกไอเทมนะ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบที่ครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ว่าเราจะต้องไปทำอะไรต่อนะครับ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบครบแล้วครับ โอเคครับ เราได้เดินทางมาในแผนที่ Kingston อีกแผนที่ย่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกับ Void Mission กันก่อนครับ ซึ่ง Void Mission ตรงนี้เนี่ย จะเป็น Void Mission ที่เรียกได้ว่า Void Fragment นั่นเองครับ ซึ่ง Void Fragment ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ Mini Event ในการที่จะเคลียร์ Monster นั่นเอง Void Mission ตรงนี้เนี่ยที่เรียกว่า Void Fragment เนี่ยจะเป็นการ drop Material หรือว่าชิ้นส่วนที่เป็นองค์ประกอบในการที่เราจะไปลงกิจกรรมที่เรียกว่า Void Fusion Reactor นั่นเองฮะ ซึ่งการที่เราจะไปลง Void Fusion Reactor ได้เนี่ยเราจะต้องมีทั้งหมด สาม ส่วนหลักๆด้วยกันครับ โดยส่วนแรกก็จะเป็น Inorganic Void Shard ครับ แล้วก็ Organic Void Shard แล้วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปลงกิจกรรม Void Fusion Reactor เนี่ย เราจะต้องหาวัตถุดิบทั้ง สาม อย่างให้ครบก่อนนะ กิจกรรมแรกก็จะไปที่ Zone Recon Mission เพื่อที่จะเอา Amorphous Material Pattern มา แล้วก็ในส่วนที่สองเนี่ย ก็จะมาหา Material หรือว่าวัตถุดิบนั่นเองจาก Void Fragment ครับ ซึ่ง Void Fragment เนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของระบบธาตุไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ไปสามารถหาได้ตามธาตุของตัวละครของผู้เล่นได้เลยครับ หลังจากที่เราหาไปแล้วครับ จุดที่สองนะในการที่จะไปทำกิจกรรม Void Fusion Reactor ครับ เราจะพาไปดูครับ กิจกรรมสุดท้ายซึ่งเป็นกิจกรรมหลักๆที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูในคลิปนี้ครับ ก็คือ Void Fusion Reactor นั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับ การที่เราจะไปลงกิจกรรมตรงนี้ได้ อย่างน้อยก็มีการอัปเกรดอาวุธมาในระดับหนึ่งจะดีที่สุดครับ ในรอบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ก็จะเป็นการนำ Amorphous Material มา เพื่อที่จะมาเคลียร์กับบอสตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเคลียร์ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็จะ drop item นะ แล้วก็ อ้าว นี่สังเกตดีๆครับ จะมี เอ็น พี ซี ฮะ ที่คล้ายๆกับลูกโลกเอาไว้แลก Amorphous Material เหมือนกับบอสในแผนที่หลักเลยฮะ ดูรอบนี้ครับ เราจะเห็นฮะเป็น สอง ส่วนที่เราได้ก็จะเป็น low carbon activator เป็นส่วนประกอบในการ craft ของนั่นเอง แล้วก็ส่วนที่ สอง เป็น solenoid ครับ เป็นส่วนประกอบในการ craft ของเช่นกันครับ นี่คือไอเทม drop จากบอสที่ได้จาก Void Fusion นะครับ แต่หลักๆที่เขามาลงเนี่ย เขาต้องการที่จะมาแลก Amorphous Material นั่นเองฮะ ซึ่งตอนนี้ผมมี หนึ่ง ชิ้นครับใน Amorphous Material ชิ้นที่เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย จะสามารถแลกได้ทั้งหมด ห้า อย่างครับ โดยมีอัตราส่วนที่แตกต่างกันไป ก็จะเป็น Ultimate Epic Stabilizer แล้วก็ The Final Masterpiece Nano Tube แล้วก็เป็น Crystallization Catalyst Blueprint แล้วก็เป็น Blazing Light Nano Tube ครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น Ancestra Devotion Blueprint ครับ โดยอัตราสุ่มก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไป เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะกดครับ สักหนึ่งอันครับมีหนึ่งชิ้นไหนขอแลกไปซิจะได้อะไรครับ ยังไงของผมได้ Ancestra Devotion Blueprint ครับ นี่คือวิธีการและก็ขั้นตอนในการที่จะมาลง Void Fusion Reactor นั่นเองฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ในแผนที่ Kingston ที่น่าสนใจครับ ซึ่งจะเป็นไอเทม drop ที่ลักษณะคล้ายกับบอสแผนที่หลัก แต่ว่าความสามารถของบอสเนี่ยก็จะ drop ลงมาจะไม่ยากเท่ากับบอสแผนที่หลักนั่นเองก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเล่น แล้วยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปกิจกรรมต่อไปนะครับ ดูซิว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันต่อไปในคลิปถัดๆไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ